สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ยินนะคะได้ยินนะคะโอเคค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ เอาเยี่ยมเสียงยังดีอยู่ไหมเอาขอเสียงนกหวีดให้มก.กู้ชาติหน่อย โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด อ่ะ ครับวันนี้นะครับในนามของกลุ่มมก.กู้ชาตินะครับก็จะมาเล่าเรื่องวันที่ 29 ที่ผ่านมาที่เราออกมาร่วมเดินขบวนรณรงค์กับพี่น้องมวลมหาประชาชนนะครับ ก่อนที่เราจะเล่าเรื่องว่าขบวนของเราเป็นยังไงเรามีกลอนบทหนึ่งมาฝากเพื่อคารวะจิตใจของพี่น้องมวลมหาประชาชนครับด้วยกลอนที่ว่า อำนาจที่ยิ่งใหญ่ในใต้ล่า คือพลังมหาชนคนรักชาติ ยืนยงคงกล้ามาประกาศ ผงาท้ากล้าล้มโสมมมาร เกษตรชนคือคนจริงไม่ทิ้งชาติ เกษตรศาสตร์จึงประกาศอย่างอาถรรพ์ร่วมพลังคัดค้านกำจัดพาล ผสานแรงแกร่งกล้ามหาชน มก.ร่วมกู้ชาติประกาศก้าว ถึงคราวที่ศิษย์พี่น้องทุกแห่งหน ร่วมแรงแก่งกล้ามารวมพล ประกาศตนมาร่วมสู้กู้แผ่นดินเอ้าขอเสียงไล่นางโจร500 หน่อย
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยนะคะสู้ไม่สู้ สู้ไหมสู้นะคะอันนี้ก็คงต้องขออื่นนะคะเราคงต้องขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าวันที่
อ่ะเชิญนะ
29 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมหาลัยเกษตรศาสตร์และกลุ่มมก.กู้ชาติเรามีความภูมิใจนะคะที่มีส่วนร่วมกับพ่อแม่พี่น้องนะคะวันที่ 29 มีนาคมนะคะก่อนอื่นก็คงต้องขออนุญาตนะคะขอสไลด์ต่อไปนะคะเราเนี่ยกลุ่มมก.กู้ชาติเนี่ยค่ะท่านจะเห็นว่าเราเนี่ยนักรบหัวเขียวแบบนี้นะคะเราไปมาทุกเวทีแล้วนะคะเราต่อสู้กับกปปสนะคะตั้งแต่เวทีราชดำเนินเวทีบ้านลาดพร้าวไหนบ้านลาดพร้าวอยู่ไหนคะ บ้านลาดพร้าวอยู่ไหมนะคะจำพวกเราได้ใช่ไหมคะบ้านลาดพร้าวนะคะแล้วก็ที่กระทรวงพาณิชย์นะคะโดยเน้นหลักในการปฏิรูปการเกษตรนะคะซึ่งก่อนอื่นก็คงต้องมีในรูปก็คือมีแกนนำของเรานะคะท่านสว ดร.อุทัยรัตน์ ณ นครนะคะหลายๆคนต่อนะคะสไลด์ต่อไปเลยค่ะน้องเบนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะนี่เป็นคำขวัญของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะที่ว่าประชาชนคือเจ้าของประเทศเกษตรศาสตร์คือภาษีของประชาชน
เกษตรศาสตร์คือภาษีของประชาชน
นะคะตอนนี้นะคะพวกเรานะคะกินภาษีของประชาชนอยู่เมื่อประชาชนเดือดร้อนหรือสังคมมีปัญหาเราต้องออกมาช่วยกันสู้นะคะสู้ไม่สู้ โอ้นะคะสไลด์ต่อไปค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นป้ายที่เราทำกันนะคะอันนี้ให้น้องเมย์เล่าดีกว่าค่ะน้องเมย์ว่าบรรยากาศเรื่องเริ่มตอนเช้าเป็นไงบ้างคะ
ครับสำหรับอาจารย์นุชครับสำหรับในตอนเช้าเนี่ยเราก็นัดรวมพลเลยครับทุกคนเนี่ยใส่เสื้อเขียวกับรองเท้าผ้าใบ
เขียวหมวกเขียว
รวมกันที่หน้าโรงแรมดุสิตครับเวลา 8:30 โอ้โหบรรยากาศเนี่ยอาจารย์
8:30นะคะ ค่ะ
ผมนึกว่า
เป็นไงบ้าง
งานคืนสู่เหย้าชาวมก.ครับ
ก่อนนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะที่รุ่นเก่าๆก็มาร่วมกันแล้วเรามีป้ายเต็มไปหมดแล้วอาจารย์ทำมาประมาณเท่าไหร่น้องเมย์ทำมากันประมาณเท่าไหร่ป้ายและธงต่างๆร่วมเป็นร้อยไหม
ใช่ครับ ใช่ โอ้โห ธงเนี่ย ร่วมเป็นร้อยครับผมเป็นร่วมเป็นร้อยครับผม
ร่วมเป็นร้อยนะคะ อันนี้ค่ะนี่เริ่มนะคะเริ่มนะคะนี่เริ่มคือสตาฟเริ่มมาแล้วพี่ๆน้องๆก็เริ่มมาแล้วนะคะสไลด์ต่อไปค่ะสไลด์ต่อไปเชิญค่ะ
สไลด์ต่อไปครับ
นะคะตอนนี้ก็เริ่มเป็นไงบ้างน้องเมย์เล่าสิ
พอขบวนเราพร้อมนะครับเราก็มา
ค่ะ
ย้ายครับมาที่ใต้สะพาน
อ๋อครับ
นะครับมาหลบร่มนิดนึง
ครับ
รอเดินขบวนพร้อมกับลุงตำนันตอน 9:30 ครับผม
ตอนนี้พี่น้องเราเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วนี่เกษตรเลยใช่ไหมนี่พวกเกษตรโดยเฉพาะเลยนะคะ
ใช่ครับธงเป็นธงเกษตรเลยครับอาจารย์
แล้วป้ายต่างๆนี่เขียนอะไรบ้างครับน้องเมย์
โอ้โห
ป้ายต่างๆนี่เขียนอะไรกันบ้างยกตัวอย่าง
ป้ายต่างๆเนี่ยเราได้แนวความคิดครับพี่น้องมาจาก เรื่องของการปฏิรูปเกษตรกรเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่น
การปฏิรูปป่ะ อาจารย์สกร
อีปูข้าวกูอยู่ไหน
อย่างนี้ก็ถามใช่ไหมคะนี่ก็ถาม่นะคะ
ใช อีปูโกงข้าว
นะคะแล้วก็
อย่าอีกดีๆเราก็มีนะครับ
หลายๆอย่างค่ะใช่
ปฏิรูปไทยปฏิรูปใจ
ข้าวคือชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีประเด็นต่างๆนี่ขึ้นมานะคะขอสไลด์ต่อไปเลยค่ะขอสไลด์ต่อไปนะคะอันนี้จะยกตัวอย่างน้องเบย์ลองอ่านแต่ละป้ายดูค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ครับอย่าง
นะคะ
เราก็เขียนนะครับมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะครับอาจารย์ก็คือข้าวคือชีวิต
ภาษาอังกฤษนะคะ
Rice is life
Life ค่ะ
นะครับกู้ชาติกู้ชีพชาวนาครับสไลด์ต่อไปเลยครับ
ค่ะ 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 ต่อไปนะคะ
ครับนี่ครับ
นี่ก็เป็นพี่ๆต่างๆที่มาช่วยกัน
ทุกของชาวนาคือทุกของชาติครับผมอาจารย์
ทุกของแผ่นดินด้วยนะคะทุกของชาวนาคือทุกของแผ่นดินใช่ไหมคะ ใช่นะคะเราต้องมาช่วยกันนะคะมหาลัยเกษตรศาสตร์เป็นศาสตร์ของแผ่นดินต้องกลับมาช่วยพี่น้องโดยเฉพาะชาวนานะคะชาวไร่ชาวสวนต่างๆด้วยนะคะแล้วมีอะไรอีกคะ
ครับสไลด์ต่อไปเลยครับ
ไปต่อไปหน้า
นี่ครับรัฐบาล
ยิ่งเละ
รัฐมานรู้จักอาจารย์เป็นรัฐมานนะครับรัฐบาลยิ่งเละ
เละ
ทำลายการส่งออกข้าวไทย
ส่งออกข้าวไทยนะคะอันนี้ก็เราก็จะมีพวก
ครับ
ป้ายต่างๆและจะเห็นได้ว่าพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านก็จะเก็บป้ายของเราถือนะคะป้ายต่างๆของเราเนี่ยตั้งแต่แรกจากการที่เราไปรวมกับบ้านลาดพร้าวนะคะเราก็จะมี
ใช่ครับ
concept มีความคิดเรื่องการทำป้ายแล้วก็มอบให้กับพี่น้อยต่างๆตรงนี้นะคะไม่ทราบว่าใครมีป้ายของมหาลัยเกษตรศาสตร์มก.อยู่บ้างไหมคะ หรือท่านเอาไปไว้ไหนแล้วมีป้ายชูป้ายดูดิคะลองมีป้ายดูบ้างไหมคะว่ามีป้ายของเราบ้างหรือเปล่านะคะเราช่วยกันชูต่อไปค่ะน้องเมย์
ต่อไปเลยครับโอ้โห
อันนี้เป็น Talk of the Town เลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะหลังจากที่เราเดินครับ
ตบมือให้หน่อยค่ะ
ตบมือให้หน่อยครับ
เป็นมหาลัยเดียวนะคะที่มี ธงชาติขนาดแบบไอ้ธง
มหาลัยขนาดยักษ์เลยครับอาจารย์
มหาลัยนะคะแล้วก็ทำให้กับผู้พ่อแม่พี่น้องตอนนี้พ่อแม่พี่น้องทำไมเยอะมาจากไหนกันอ่ะน้องเบย์
คืนนี้เนี่ยครับเป็นคือเราก็เดินไปกับลุงกำนันเนี่ยเราก็รู้สึกว่า ปลาใสก็ปลาใสไปเต้นก็เต้นไปแล้วเอ๊ะเราน่าจะมีกิจกรรมอะไรนะอาจารย์เราก็เลยกางธงยักษ์ผืนนี้ออกมาครับให้พ่อแม่พี่น้องได้ส่งกันครับแต่ผมเนี่ยสิครับ
ใช่ ครับ
เอาหอบไปกันเลยวิ่งตามครับอาจารย์ไปเก็บธงครับเอาใครได้เล่นธงเกษตรบ้างครับ
ได้เล่นไหมได้เล่นไหมพ่อแม่ลาดพร้าวพ่อแม่พี่น้องลาดพร้าวน่าจะได้เล่นกับเราด้วยนะคะ ธงนี้ก็ออกสื่อไปตัวไปตามทั่วโลกไปหมดแล้วนะคะว่าธงนี้สวยงามมากแล้วก็คนก็จะเยอะนะคะช่วงนั้นเกษตรเดินไปไหนก็เป็นข่าวดีของเราว่ามีธงปั๊บคนก็ร้อนใช่ไหมคะก็เป็นเทคนิคของมหาลัยเกษตรศาสตร์เนาะคนก็แอบไปอยู่ใต้ธงเต็มไปหมดเลยค่ะไม่ยอมออกกันเลยค่ะนะคะนี่ก็เป็นความคิดไอเดียใหม่ๆของมหาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะเชิญค่ะ
สไลด์ต่อไปเลยครับ
สไลด์ต่อไปค่ะนี่เป็นขบวนสวยงามมากเลยเนาะ
นี่ครับ ขบวนของเราก็นำด้วยธงสีเขียวครับอาจารย์เป็นธงเป็นสีเขียวเนี่ยเป็นสีประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งร่มเย็นแล้วก็ทั้งสดชื่นและหมายถึงเกษตรกรไทยด้วยครับอาจารย์
ค่ะ ใช่ตอนนี้ก็เริ่มคนเริ่มเยอะขึ้นตรงนี้อยู่ตรงไหนล่ะครับน้องเมย์
ตอนนี้รู้สึกว่าอ๋อผมจำได้อาจารย์ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเป่านกหวีดแบบเป่าเป่าเป่าผมก็เอ๊ะ เป่าอะไรกันพอมองไปอ้าวนึกว่ายิ่งลักษณ์ว5 อยู่เป่าเรียกกันใหญ่เลย
อ๋อเขาเรียกอ๋อถึงตรงนั้นพอดีว่างั้นเถอะนะคะสนุกมากนะคะ
ใช่ครับผม ตรงนี้เนี่ยพี่
อันนี้ก็เป็นธงสวยงามนะคะของมหาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะของกลุ่ม
ใช่พี่น้องก็ เริ่มพอกเข้ามาเรื่อยๆเริ่มพอกเข้ามาเติมเข้ามาเรื่อยๆในขบวนของเกษตรศาสตร์ครับอาจารย์
เติม ค่ะ เชิญค่ะสไลด์ต่อไปค่ะค่ะ
สไลด์ต่อไปครับ
ต่อไปนี่ก็เป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะคะที่หลายๆคนถ่ายนะเราก็ไปแอบเอามานะคะบางทีก็กล้องของมหาลัยเราบ้างหรือว่ากล้องของนิสิตเราบ้างนะคะก็เป็นภาพที่สวยงามพ่อแม่พี่น้องที่ไปด้านนี้ถึงไหนละเดินมาสักกี่กิโลละจำได้ไหมเมย์จำได้ไหม
ตรงนี้เกือบ ตรงนี้น่าจะเกือบถึงแยกราชประสงค์แล้วครับผม
อ๋อมาได้หลายกิโลแล้วนะคะ
ครับ มาได้ประมาณเกือบกิโลแล้วครับอาจารย์
เดี๋ยวกิโลแล้วนะคะตั้งเดินมาเดินหรือไหลมา
ครับ เดินไหลครับอาจารย์ไหลมากกว่า
ใช่ไหมมีคนบอกว่าไหลด้วยมาเรื่อยๆใช่ไหมคะไม่ใช่เดินมาไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่มีใครกลับบ้านเลยว่างั้นเถอะ
ไม่มีครับมีแต่เติมเข้ามาเรื่อยๆครับเติมเข้ามาเติมเข้ามาครับผมจนจากเดินเนี่ยกลายเป็นไหลเลยครับอาจารย์
ไม่มีใครกลับบ้าน ครับเชิญครับต่อไปครับ
สไลด์ต่อไปครับ นี่ครับจากราชประสงค์เราก็มาถึงสยามครับตรงนี้เนี่ยได้หลบร้อนครับ
ครับใต้ทางด่วนนะคะเรามีรถประจำขบวนด้วยเหรอครับนะกลุ่มมก.กู้ชาติ
นะครับ ใช่ มีครับเป็น ใช่ครับจะเห็นว่าข้างรถเราจะเขียนว่าปฏิรูปไทยปฏิรูปใจต้านภัยคอร์รัปชันครับ
เป็นรูปถ่ายเอาอีกรอบเลยนะคะ
ครับ
ดิ ช้าๆ
ปฏิรูปไทยปฏิรูปใจต้านภัยคอร์รัปชันครับ
โอเคนะเราจะไม่ก่อให้ดังเราจะต้อง คัดค้านการคอร์รัปชันทุกรูปแบบใช่ไหมพี่น้องใช่นะคะเราจะไม่มีนะคะไม่ว่ารัฐบาลหน้าไหนนะคะเราต่อต้านการคอร์รัปชันนะคะอันนี้คือเป็นคอนเซปต์ของกลุ่มมก.กู้ชาติเลยนะคะเป็นไงบ้างคะอาจารย์ที่อยู่บนรถเนี่ยเป็นไงบ้าง
โอ้โห
นะมีกี่ท่านที่ปราศัยอยู่บนรถบ้าง
ส่วนมากอาจารย์ประจำเนี่ยจะมีด้วยกันสองท่านครับแต่มีท่านหนึ่งเนี่ย
ครับครับ ฮะ
ก็ไม่ยอมปล่อยไมค์เลยนะแต่ผมรู้ว่าคนถือธงข้างหน้าหล่อผมเองครับ
ค่ะ ก็นั่นแหละฮะน้องเมย์อยู่ข้างหน้านั้นใช่ไหมถือธงตลอดเลยนะครับอีกต่อไปอีกรูปหนึ่งค่ะสไลด์ต่อไปค่ะ
สไลด์ต่อไป นี่ครับเป็นอีกป้ายหนึ่งชาวนาไทยมาทวงหนี้รัฐบาลครับผม
นี่ไงฮะ อันนี้ก็เป็นป้ายของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยเราทำมาด้วยใช่ไหมคะเกษตรศาสตร์นะคะ
ใช่ครับผมนี่เป็นป้ายของเราเองครับ
ค่ะป้ายต่อไปค่ะ
ป้ายต่อไปครับ
ฮะ
นี่แหละครับ
นี่ไงฮะอาจารย์ขอตบมือให้อาจารย์ต้อยด้วยค่ะอาจารย์ต่อยค่ะอาจารย์ต่อยนะคะวันนี้ท่านติดธุระนะคะ
อาจารย์ต่อย ครับ
ได้ข่าวว่าท่านปราศัยกี่ชั่วโมงอยู่บนรถวันนั้น
โอ้โห เท่าที่ผมจำได้เนี่ยตั้งแต่ออกครับอาจารย์ต่อยเนี่ยปราศัยไปตั้งแต่ออกแต่ออกพูดไปเรื่อยๆครับพูดไปเรื่อยๆอ่านป้ายพ่อแม่พี่น้องไปเรื่อยๆจนแบบเกือบถึงลานพระรูปเลยจนแบบชาวเกษตรเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อยแห่งบ้านมก.ไปแล้ว
สนุกมากใช่ไหมคะ เรามีแล้วนะคะผู้ใหญ่บ้านต่อยแห่งทุ่งบางเขนนะคะเรามีแข่งกับคุณผู้ใหญ่บ้านของที่นี่แล้วนะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าอาจารย์ต่อยเนี่ยแกก็เห็นป้ายอะไรต่างๆแกสามารถพูดได้ค่ะประมาณ4 ชั่วโมงไม่หยุดเลยนะคะอยู่คนเดียวเลยนะก็เป็นกำลังใจนะคะเราไม่มีความรู้สึกเหน็ดหน่ายเลยนะคะหรือว่าเหนื่อยต่างๆนะคะนี่ก็เป็นกลุ่มของเรานะคะดังนั้นก็มาถึงตรงไหนต่อไปบ้างตอนนี้โดนถึงไหนแล้วครับ
ครับ ตรงนี้นี่ก็คือเป็นบริเวณหน้าวังสระปทุมครับผมก็เลี้ยวมาจากแยกปทุมวันครับผมครับก็
ว่าวังผาสาปทุม ก็ยังเดินอยู่นะเพราะพี่น้องหรือรวมทั้งคนมก.ก็ยังอยู่ร่วมกับเราไปนะคะ
เดินครับ ธงเขียวๆของเราก็ยังเดินไปกับมวลมหาประชาชนตลอดเวลาครับผมครับต่อไปครับ
ทงขอไป ค่ะค่ะ ต่อไปค่ะเชิญค่ะ
อันนี้ก็เลี้ยวตรงแยกราชเทวีเข้าถนนศรีอยุธยาครับผม
ถึงไหนแล้ว ราชเทวีแล้วประมาณกี่กิโลแล้วคะจากตรงนั้นมาจากจุดเริ่มต้น
จากตรงนั้นเนี่ยผมเดาๆว่าน่าจะสัก3 กิโลถึง 4 ได้แล้วครับผมใช่
3 กิโลละ 4 ถึงกิโลเมตรแล้วนะคะโอเคยังร้อนไหมแดดเป็นไงบ้าง
ใช่ครับอาจารย์ ครับ โอ้โห
โอ้โห
อาจารย์ครับ
40
42 องศาเนี่ย มันก็
ไม่มีใครกลับบ้านเลยนะคะ
สุดๆถามพี่น้องครับวันนั้นร้อนไหมครับ
ร้อนไหม
ร้อนไหม
ร้อนแล้วสู้ไหมคะ สู้
โอ้
นะคะต้องสู้นะคะไม่ร้อนยังไงก็ต้องสู้ไล่จนกว่ามันจะไปนะคะต่อค่ะ
โห ต่อเลยครับ
เมต่อนี่ก็เป็นกลุ่มของเรานะคะก็มี
นี่ก็เป็นปะ ใช่
คำต่างๆเช่นมก.ร่วมกู้ชาติปฏิรูปก่อนเลือกตั้งนะคะนี่เราก็ทำป้ายนี้รณรงค์มาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะที่เรามาร่วมงานกับกปปสนะคะเชิญค่ะมีอะไรอีกไหม
ครับต่อไปครับ
ค่ะ
ภาพต่อไปครับ
ต่อไปอันนี้มาอีกละอีกมุมหนึ่งเนาะ
ด้วยความ ด้วยอีกมุมหนึ่งของธงยักษ์เรา
อีกรูปหนึ่งของธงยักษ์นะคะ
แต่ด้วยตัววัตถุประสงค์หลักๆคืออันนี้ครับ
ค่ะ
ในความหมายของเราก็คือว่า 42 องศาครับพี่น้องร้อนครับเราก็เลยเอาธงยักษ์ออกมาเล่นอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นว่าพี่น้องทุกคนเนี่ยมุด
เข้าไปอยู่ <laughs> ในธงยักษ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หมดเลยนะคะเราก็ภูมิใจนะคะที่เราสร้างไอเดียนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้ประโยชน์ในวันนั้นด้วยพอดีเลยนะคะ
เข้าไปอยู่ ใช่ ทั้ง
ค่ะ
สวยแล้วก็ร่มนะครับอาจารย์ครบทุกอย่างเลย
ห้า ห้า ห้าค่ะ ค่ะอันนี้เป็นยังไงบ้างที่รูปนี้สวยงามมากครับ
และนี่ ใช่ครับอันนี้เนี่ยเป็นภาพน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับของพันธมิตรชาวเกษตรศาสตร์นั่นก็คือศิษย์เก่าโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผมก็มีน้ำจะเห็นว่าเป็นน้ำดื่มเกษตรนะครับเอามาแจกให้เย็นๆให้คลายร้อนกันใครได้ดื่มน้ำดื่มเกษตรบ้างครับขอเสียงหน่อยครับ
ค่ะ เกษตร เกษตรศาสตร์ค่ะ เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
โอ้โห
โอ้นะคะได้เอามาบ่อยๆนะคะเราก็ที่หมู่บ้านลาดพร้าวเราก็สนับสนุนน้ำดื่มของเราไปให้กับพี่น้องคลายความเครียดคลายความดับร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะสไลด์ต่อไปค่ะ
ครับสำหรับภาพบรรยากาศ
แล้วขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ธงชัยเลยค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับประชาชนคือเจ้าของประเทศนะครับ เกษตรศาสตร์คือภาษีของประชาชนครับ วันพฤหัสนี้นะครับ วันพฤหัส ที่ 3 เมษายนนะครับ สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ร่วมกับกลุ่มมก.กู้ชาตินะครับ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนนะครับ ร่วมเสวนา การจัดทำแผนการใช้ที่ดินเพื่อผลิตสินค้าเกษตรนะครับ หรือเรียกกันง่าย ๆว่าโซนนิ่งนะครับ มันเหมาะสมกับประเทศไทยหรือไม่อย่างไรนะครับ วันพฤหัสนี้นะครับ วันพฤหัสที่ 3 เมษายน ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ อาคารสารานิเทศ 50 ปีนะครับ ขอเชิญชวนพี่น้องมวลมหาประชาชนนะครับ ไปร่วมกันระดมความคิดนะครับ เพื่อปฏิรูปการบริหารงานการจัดการภาคการเกษตรของเราอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ขอเชิญพี่น้องมวลมหาประชาชนนะครับ ขอเสียงหน่อยครับ เจอกันนะครับพฤหัสนี้นะครับบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ ไปช่วยกันระดมความคิดครับ
ในโอกาสนี้นะคะเราคงกลุ่มมก.ร่วมกู้ชาตินะคะเราเป็นตัวแทนนะคะในกลุ่มนี้ก็มีสมาชิกมากมายนะคะขอกราบขอบคุณท่านพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ได้ต่อสู้ร่วมกันขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณด้วยนะคะวันนี้นะคะทุกท่านเราขอขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับมก.ร่วมกู้ชาติ